สมมุตินะคะเพื่อนๆใช้ ไอบิสเพนท์ ใช่ไหม เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปกดที่แกลเลอรี่ของฉัน จากนั้นนะคะ มาที่บวก เราตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นภาพปกใหญ่ก่อน 820 คูณ 312 px นะคะ แล้วก็กดโอเค กดโอเค มันจะได้เป็นภาพนี้มาใช่ไหมคะ เราจะต้องใส่ขนาด 560 คูณ 312 แต่เรากะไม่ถูกใช่ไหมว่ามันจะกึ่งกลางพอดีไหม นกก็ใช้วิธีนี้เลย คือเรากลับไปที่แกลเลอรี่มันก่อน ปึ๊บ แล้วก็ไป ตั้งขนาด 560 560 แล้วก็กดโอเค อย่างนี้ แล้วทีเนี้ยเราอยากให้มันแบบเห็นขนาดชัดๆอะเราก็เทสีใส่ไปเลยนะคะ เนี่ยพอทุกคน มาที่ไอ้ภาพซ้อนอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ โอ้ย มาที่ตรงนี้ เครื่องมือค่ะ แล้วมาที่ถังสี เพื่อนๆจะเอาสีอะไรก็ได้ค่ะ แบบเทๆไปก่อน สีเหลืองก็ได้ สีแดง สีส้มก็ได้ พับมันลงไปแล้วก็เทลงไป จากนั้นมาตรงนี้ แล้วก็ไปที่บันทึก PNG แล้วก็มาตรงจุดเดิม แล้วก็มาที่ Gallery นะคะ แล้วก็กดกลับ พอกดกลับเราก็มาที่ตรงที่เราตั้งครั้งแรก แล้วก็มาแก้ไข ทีนี้เราจะเอา สีส้มที่เราเทอะ เนี่ยมาที่พับๆตรงนี้ แล้วก็มาที่ Gallery นะคะของเรา อันนี้ พอมันลงมาตรงนี้ เราไม่ต้องไปซูมเข้าซูมออกนะคะ เดี๋ยวขนาดมันจะเพี้ยน ให้เรากดถูกไปเลย แล้วก็กดยกเลิก จากนั้นเราก็พับมันลง นี่เราก็ซูมเข้าซูมออกดู ก็คือมันจะเป็นขนาดที่เป็นแบบกึ่งกลางเหมือน ในตัวอย่างขนาด ไซส์ของปก Facebook แล้วนะ ทีนี้เราก็เอาภาพที่บอสบอกว่าให้ช่วยกันโปรโมทเนาะ เราก็มากดตรงที่มันซ้อนๆกัน แล้วก็ กดที่ ที่จะเอารูปเราเข้ามา ทีนี้เราก็เลือกรูปตามที่บอสเขา ตั้งอะเนาะ บอสเขาจะตั้งเอาไอ้ภาพม่วงก่อน เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาจะเอาภาพสีม่วงก่อน สร้างรายได้ แล้วทีนี้เราก็ซูม เหมือนแบบ ทำขนาดมัน เนี่ยให้ดูว่าแบ่งตรงกลางตรงเนี้ยให้มันแบบเป็น center กึ่งกลางมันเนาะ แบบให้มัน balance กันอะทุกคนก็ลองดูนะคะ นี่ก็ balance กัน คือจะแบบเป็นแบบ เป็นช่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความสวยงามก็จะแล้วแต่ทุกคนเลย แล้วก็ไปเอามาอีก เป็น หาเงินออนไลน์ง่ายๆ หาเงินออนไลน์ง่ายๆใช่ไหมคะ ก็เป็นอันนี้ ปึ๊บ นี่อยู่ฝั่งนี้ นี่ค่ะทุกคนก็ลองทำดู เผื่อแบบ เพื่อนๆจะเอาไปทำเองอะค่ะ นี่ลองฝึกดูมันก็ใช้ได้กับหลายๆอย่างนะ แล้วก็กดถูก กดยกเลิก แล้วก็เอาเข้ามาอีก เป็น แค่มีโค้ดเนาะ แค่มีโค้ด นี่แล้วก็จัดให้มันแบบอยู่กึ่งๆกลางๆหน่อยเนาะให้มันสมดุลกัน นี่ค่ะ แล้วก็ถูก แล้วก็ยกเลิก แล้วก็เอาเข้ามาอีก เป็นแบบสร้างรายได้ง่ายๆกับสมาร์ทโฟน นะคะ ก็เป็นอันนี้ นี่ แล้วก็ ซูม เนี่ย แล้วก็แบบ ปรับให้มันแบบกึ่งกลางอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กด ทีนี้จะเห็นว่า มันเหลือด้านล่างใช่ไหม ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันเหลือข้างล่างอย่างเงี้ย ทุกคน ก็ใส่ ข้อมูลติดต่อเราได้เลย มันเหมือนเป็นป้ายโฆษณาเราอะ ทุกคนก็มาตรงนี้ มาเพิ่ม layer นะคะ นี่เดิมทีเราอยู่อันบนสุดนะ เพิ่ม layer ก็คือกดบวก พอกดบวกแล้วมันก็จะเพิ่ม layer ให้เรานะคะ เวลาเราแบบใส่ตัวหนังสืออะเนี่ยกดตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่อักษรอักขระเนี่ยค่ะ แล้วก็ จิ้มมันลงไป มันจะเป็นคนละ layer กัน เนี่ย แล้วเราก็พิมพ์นะคะ แบบอาจจะบอกดาวน์โหลดฟรีอะไรอย่างเงี้ย ก็พิมพ์ตามนกก็ได้ ดาวน์โหลด แอปฟรี นี่ ใส่โค้ด นี่ใส่โค้ด แล้วทุกคนก็แบบใส่โค้ดของตัวเองใช่ปะก็ใส่ใส่ใส่จากนั้นแล้วเราก็แบบมีลูกน้ำ แล้วก็เราก็จะบอกว่าติดต่อเราทาง LINE ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ใส่ LINE ของเราลงไป พอทุกคนแบบก็ใส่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 ละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็มีลูกน้ำเนาะ เหมือนคั่นไว้แล้วก็บอกว่า โทรหาเราได้ด้วย tel dot แล้วก็ทุกคนก็ใส่ลงไป ทีนี้ทุกคนก็ลองมาดู เราสามารถปรับขนาด ปรับฟอนต์ได้ทุกคนก็ลองเล่นดูค่ะ เนี่ย พอทุกคนใส่แบบให้มันครบแล้วก็ไปจัดให้มันอยู่กึ่งกลางเนาะ เนี่ย ทุกคนก็จะได้ ตัว ข้อมูลเนาะ ข้อมูลติดต่อเรา สมมติเราโอเคแล้ว เราก็กดถูก เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะ ทุกคนลองเล่นดู ทีเนี้ยเราอยากให้แบบ พื้นหลังมันอะจะเป็นสีขาวก็ได้อะ สมมติเป็นสีขาวใช่ไหมคะ เราอยู่ layer ข้างบน เราก็เนี่ย เราดันตรงนี้ขึ้นไป ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป เราจะมาเพิ่ม layer ตรงนี้ก็ได้ เนี่ย เราอยู่ layer ใหม่ แล้วให้มาเลือกตรงเครื่องมือตรงนี้ เราจะเทก็ได้ หรือจะใช้พู่กันที่เป็นแบบเบอร์ใหญ่เบอร์เริ่มก็ได้ เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะเอาสีขาว เราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็ ใช้พู่กันเนี่ยระบายสีมัน ทุกคนก็จะได้ปกเฟซที่เป็นสีขาว ก็ได้เหมือนกัน หรือจะแบบให้มันแบบโดดเด่น จะเอาเป็นสีอะไรก็ได้นะทุกคน หรืออยากจะใช้โทนสีในนี้ ทุกคนก็สามารถที่จะแบบไปกดแช่อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะดูดสีใช่ไหม พอดูดสีแล้วเราก็มาระบาย ลงไปอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เนี่ยทุกคนลองทำดู เนี่ยเราอยากได้สีอะไรเราก็ไปดูดมัน เนี่ยค่ะ พอเราได้ละ คือแบบโอเคละ นกลองสีเหลืองสิ คือนกชอบอะไรที่มันแจ่มๆ มันแบบเด่นๆโดดๆไปเลย <laughs> นั่นแหละ เนี่ย <laughs> มันเหมือนป้ายโฆษณาดี โอเค แล้วเราก็กดลูกศรตรงเนี้ย แล้วก็ มาที่บันทึก ภาพเนี่ย มันก็จะถูกบันทึกไปอยู่ในคลังรูปเรา แล้วเราก็เอาไปใส่ในเฟซ เนี่ย พอเรากดตรงแท็บ3ขีดเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาที่เฟซเรา แล้วเรามาที่ตรงกล้อง เนี่ย ให้มันจะขึ้นแบบเนี้ย อัปโหลดรูป แค่นั้นแหละ ทุกคนก็เอามาใส่ มันก็จะได้ขนาดตามนี้ ทุกคนลองทำดูนะคะ